หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
14 กรกฎาคม 2565 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
วันนี้เราออกนอกสถานที่นะออกนอกสตูดิโอเรานะครับวันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ10.60 นะครับอยู่ที่
10.60
1546.80 แนวรับจะเป็นที่เดิมครับ 1530.43 แนวต้านจะเป็น 1574.82 ครับดูเซ็ต50เซ็ต50ติดลบ 7.25 อยู่ที่ 948.50 แนวรับจะเป็น 936.57 ครับแนวต้านจะเป็น 961.30 ครับกลับไป time frame 15 นาทีตามรูปแบบของเรานะครับเราเล่นสั้นก็จะประมาณ15 นาทีดูข้างหน้าได้ดูข้างหลังได้นะโอเคครับแล้วก็จะไล่ดูทุก time frame ที่เราสนใจนะครับตัวที่ 1 ธนา
พ่อไม่ขยายอ่ะ
อันนี้ได้แล้ว
ธนาราคา 3.40 บาทบวก34 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดยัง sideway นะครับแต่ว่าเริ่มมาดันตัวช่วง 11 นาฬิกาขึ้นไปรอบแรกที่ 3.42 แล้วก็เบรกขึ้นไปยืนที่ 3.44 แล้วก็หล่นลงมาปิดที่ 3.40 ครับกรอบล่างจะเป็น 3.24 แต่ว่าถ้ากรอบล่างเล่นได้จริงๆก็จะประมาณนี้ 3.32 นะครับดูรายหนึ่งนาทีของธนาก็พยายามยืนระยะตรงนี้ให้ได้แต่ว่าวอลลุ่มตรงนี้เหมือนจะโค้งลงนะอาจจะย่อก่อนนะครับสำหรับธนา Time Frame Day ก็จะเป็นแบบนี้ครับถ้าเขาเบรกที่ 3.53 ได้ก็ไปต่อนะ
ค่ะ
ตรงนี้นะครับถ้า 3.53 ได้ก็ไปต่อถ้าเบรกไม่ได้ก็เสี่ยงหล่นเหมือนกันนะครับ
ธนาเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value ในอดีตอยู่ที่ 653 ล้านบาทค่ะ
จุดเหนือน้ำของเขาก็คือ3บาทแถว3บาทนะครับก็คือเขาขึ้นไปแล้วที่3.40 บาทก็คือมันไฮไปแล้วนะครับถ้าใครก็ให้แถบสีแดงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แถบสีเหลือง
สีเหลืองสีเหลือง
ครับ
แนวรับ 3.24 บาท แนวต้าน 3.44 บาท ถ้าทะลุได้จะเป็น 3.58 บาทค่ะ ว่าถ้าธนา Pre-Open โดดข้าม 3.44 บาทก็น่าเล่นค่ะ
ต้องไปดูประมาณ 9:30 น.เนาะ
ค่ะ
9:30 น.เป็นต้นไปนะครับถึง 9:45 น.เงี้ยถ้าเขายืนที่เหนือ 3.44 ได้ก็ถึงหน้าเข้านะสำหรับธนาครับ
จากเหลืองจะกลายเป็นเขียวทันที
<laughs> โอเคแนวรับค่อนข้างลึกเนาะเพราะว่าเขาเป็นหุ้นค่อนข้างซิ่งครับตัวต่อไป
ค่ะ ค่อนข้างซิ่ง
TMC
TMC ราคา1บาท42สตางค์บวก19สตางค์ค่ะ
อุ้ยตัวนี้มันทิ้งลงมาแล้วนะเนี่ยใช่ไหม ทิ้งลงมาต่ำสุดที่ 1.36 ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ เปิดตลาด แท่งนี้ครับแล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดช่วง 10.30 นะครับดันขึ้นไปสูงสุดที่ 1.53 แล้วก็ไซด์เวย์สะสมเพื่อยืนระยะทิ้งลงมาต่ำสุดที่ 1.36 มันทิ้งลงมาแล้วนะครับแล้วก็ขึ้นไปปิดเขียวนิดนึงที่ 1.42 ครับราย1นาทีของ TMC ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าท้ายตลาดนะครับ ก็ลุ้นเหมือนกันว่าจะไปต่อไหมครับแต่ว่าถ้าดู Time Frame Day แบบนี้ครับ ยืนสูงสุดอยู่ที่ 153 นะถ้า เปิด P Open มา ทะลุขึ้นไป มากกว่า 1.53 ตัวนี้ก็น่าลุ้นไปต่อนะครับแต่ว่า เขาเหมือนจะติด Cash Balance ด้วยใช่ไหม
ติด Cash Balance T2 จะหลุดวันที่ ติด Cash Balance T2 จะหลุดวันที่ 2 สิงหาคมค่ะ
โอ้ไกลเลย
แล้วก็ Overbought ด้วย
ใช่ไหม
ค่ะ
ก็เสี่ยงครับตัวนี้แต่ว่า ถ้าเล่นแกปสั้นๆนะก็น่าจะได้ครับดูแนวรับแนวต้านดู
ค่ะ TMC เป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายเครื่องจักรระบบไฮดรอลิก ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ 112 ล้านบาทค่ะ
ซิ่งไม่พอห้ามเข้านะตัวนี้นะ <laughs> ตัวต่อไป บ้านปูครับ
บ้านปู ราคา 12บาท80สตางค์ติดลบ10สตางค์ค่ะ
ตัวนี้ค่อยๆขยับขึ้นเรื่อยๆนะ
ค่ะ
ก็เหมือนจะมีข่าวด้วยใช่ไหมครับ เปิดตลาดก็
อันนั้นไกลเกิน
ตรง ไกลเกินใช่ไหมวันไหนอะ
ก็ต้องขยับอีก
แบบนี้อ่ะ
ขยับอีกใช่
เปิดตลาดภาพดูทรงนี้ไม่ต้องดูอะไรมากก็ขึ้นไปสูงสุดที่ 12.90 นะเปิดโดดขึ้นไปแล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ 12.60 แล้วก็กลับไปปิดที่ 12.80 ครับสำหรับบ้านปู ดู Time Frame นาที
น่าจะปิดเขียว
ก็มีวอลลุ่มเข้าท้ายตลาดนิดนึงนะครับแต่ว่า Time Frame Day เขาเหมือนทรงกลับตัวมาตั้งนานแล้วนะครับก็คือมา3วันแล้วก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจากเริ่มต้นที่12 3 12 บาทถ้วนนะครับแล้วก็ขยับ 12.30 12.60 แล้วก็มาปิดที่ 12.80 ครับ
ยกโล
ยกโลครับเขาเรียกว่ายกโลขึ้นไป
บ้านปูเป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับถ่านหินและก๊าซธรรมชาติ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ 970 ล้านบาทค่ะ
นี่รอเบรก 13.50 นะถ้าเบรกได้ก็ไปต่อแต่ว่าภาวะตลาดแบบนี้เราก็เล่นสั้นๆนะ
ค่ะ บ้านปูแนวรับ 12บาท50สตางค์แนวต้าน 13 บาทถ้วน ถ้าทะลุได้จะเป็น 13บาท50สตางค์ค่ะ บ้านปูมีข่าวว่ามุ่ง
มุ่งขับเคลื่อน
ขับเคลื่อน ESG บริการระบบดัก
บริการ ดักจับ
ดักจับกักเก็บคาร์บอนในสหรัฐข่าวจากข่าวหุ้นค่ะ
เขามี อะไรล่ะเขามีธุรกิจที่อยู่ในอเมริกาด้วยนะครับสำหรับบ้านปูครับ แนวรับเรียง
พูดแล้วค่ะ
พูดแล้วใช่ไหมตัวต่อไป MSC ตัวนี้น่าสนใจนะ
MSC ราคา 13 บาท 40 สตางค์บวก 1 บาท 60 สตางค์ค่ะ
น่าสนใจจริงๆเปิดตลาดตรงนี้ครับแล้วก็ขึ้นไป รอบแรก
12
12.90 แล้วก็เบรกขึ้นไปยืนที่ 13.40 ครับถ้า เขา Pre-Open เกิน 13.40 นะ น่าลุ้นไปต่อเพราะว่า 13.40 ตรงนี้เป็นจุดสูงสุดของเขาแล้วนะครับเพราะว่า เข้ามาจ่อตรงนี้มาจ่อเบรกตรงนี้นะครับแล้วก็ยังไม่ทิ้งด้วยนะครับก็น่าลุ้นไปต่อครับราย1นาทีน่าจะเปิดโดดนะ
ปิดกระโดด
ปิดโดดครับขอไปครับปิดโดดครับมี volume เข้าท้ายตลาด Time Frame Day ก็จุดสูงสุดจะเป็น 13.40 ครับถ้าเบรกได้ก็ลุ้นไปต่อนะครับสำหรับ MSC ครับฝากเพื่อนหาข้อมูลด้วย
MSC เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับ ตัวแทนจำหน่ายเครื่องคอมพิวเตอร์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ 77 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 13 บาท 1 สตางค์ แนวต้าน All Time High ค่ะ แต่ว่า MSC อยู่ในโซน Overbought ค่ะ
โอเค overbought แล้วก็จ่อเบรกด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ครับ ลุ้นเบรกกัน
มัน Overbought เพราะว่าจอไปเยอะกัน
ตัว โอเคตัวต่อไปครับ BYD
BYD ราคา 11 บาท 90 สตางค์บวก 1 บาทถ้วนค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับยัง sideway แต่ว่ามาปิดโดดนะตรงนี้นะ12 บาทแล้วลงมาปิดที่ 11.90 ขึ้นไปสูงสุด 12 บาท ราย1นาทีก็ ยืนระยะพยายามยืนระยะนะครับมีแท่งเข้าเก็บถือว่าไม่เยอะนะครับแต่ว่า time frame day ของเขาก็เป็นหุ้นทรงกลับตัวนี้นะครับถ้าเบรกที่ ประมาณ10 13 บาท ถ้าเบรกที่ 13 บาทได้ก็ไปต่อครับสำหรับ BYD ครับ
BYD เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ 352 ล้านบาทค่ะ
ตัวนี้เหมือนจะมีข่าวเกี่ยวกับจีนเขาลดภาษี ของรถ EV อ่ะ ถ้าพ่อจำข่าวไม่ผิดนะครับก็ฝากเพื่อนไปหาข้อมูลนะจำไม่ได้ว่าอ่านจากข่าวช่องไหนแต่ว่า ข่าวห้องไหนนะครับแต่ว่า BYD เหมือนจะได้รับอานิสงส์จากที่จีนเขาลด ภาษี รถ EV ครับเพราะว่า BYD เขาผลิตรถเกี่ยวกับรถไฟฟ้าด้วยนะครับ
BYD แนวรับ 11 บาท 30 สตางค์ แนวต้าน 12 บาท 30 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 12 บาท 90 สตางค์ค่ะ
เล่นสั้นๆเนาะประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าดูเทรนด์ time frame day จะเห็นว่า ถ้าเขาเบรกที่13 บาทได้ตรงนี้นะ ประมาณนี้เขาจะ ไปต่อเลยนะไปยาวด้วยนะครับ
ค่ะ
สำหรับก็เลยให้แถบสีเขียวครับสำหรับ BYD เพราะว่าทรงมันสวย <laughs> ตัวต่อไป D ครับ
ดี ราคา 6 บาท 45 สตางค์บวก 45 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดย่อก่อนนะเนี่ยย่อก่อนย่อลงมาต่ำสุดที่
ย่อ
5.80 เนาะจากนั้นก็ค่อยๆขยับเพราะว่ามี
ค่ะ
volume เข้าแต่ว่าตรงนี้เสี่ยงเพราะเสี่ยงหล่นเสี่ยงย่อก่อนเหตุผลเพราะว่า volume น้อยลงนะตรงนี้นะครับ volume น้อยลงก็เสี่ยงย่อก่อนนะครับฝากเพื่อนดูตามแนวรับของเรานะ ถ้าเล่นตามหุ้นซิ่งดีไทยก็คือรอหุ้นที่มันไปแล้วไม่ต้องไล่ไม่จำเป็นต้องไล่ก็ได้นะครับก็คือมารอตอนมันทิ้งที่แนวรับที่เราวางไว้นะครับถ้าหลุดก็คือต้องออกแต่ถ้ามัน sideway แบบนี้ก็น่าเข้าเหมือนกัน
ค่ะ
sideway ตรงแนวรับที่เราวางไว้นะครับ Time Frame Day จะเป็นแบบนี้ครับสำหรับ D ตัวนี้ก็ เสี่ยงอะเสี่ยงหล่นนะตัวนี้เพราะว่าขึ้นไปสูงสุดที่695นะ จากนั้นรอบ2ขึ้นไปเนี่ยขึ้นไปตรงนี้มากสุดแค่645ก็คือตรงนี้ แล้ว volume เข้าก็ยังถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าเบรก695ได้ก็จะไปต่อแต่ถ้าขึ้นไม่ได้ก็
หล่น
หล่นยาวด้วยนะเนี่ยเพราะว่า wave ดูตาม wave ก็คือสูงสุดคือ wave 5แล้วเนี่ยครับก็อาจจะ รอไป wave ใหม่นะครับ
ค่ะ
สำหรับ D ครับราย1นาทีมีปิดเขียวก็ทรงก็ มันซิ่งอ่ะ ใครเขาไม่ทันก็ไม่น่าเล่นครับ
ดีเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจทางทันตกรรมแบบครบวงจร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 67 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 6 บาท 20 สตางค์ แนวต้าน 6 บาท 60 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 6 บาท 95 สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปโซนิก
โซนิก ราคา 3 บาท 46 สตางค์ บวก 22 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดเปิดโดดนะเนี่ยใช่ไหม
โดดแบบโดดเลย
โดดขึ้นไปสูงสุดที่ 3.58 โดดเพราะว่าเขามีข่าวนะแล้วก็ลงมาหล่นลงมา sideway หล่นลงมา sideway ตัวนี้น่าจะแบบ ทรงตามความคิดพ่อนะก็คือทรงสวยเพราะว่าขึ้นแล้วทิ้งลงมา sideway สะสมแล้วก็มี volume ทยอยเข้าเก็บตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ก็น่าลุ้นเหมือนกันว่าจะขึ้นไปแล้วก็ค่อยว่ากันว่าจะไปต่อหรือว่าจะพอซัมนี่นะครับ ตัว time frame day จะเป็นตัวบอกว่าเขากลับตัวเรียบร้อยนะครับตัวนี้ขึ้นไปสูงสุดแล้วก็ทิ้งลงมาแล้วนะเตรียมตัวที่จะทิ้งเรียบร้อยแล้วนะเนี่ยแล้วก็เตรียมตัวที่จะ
ค่ะ
ไปต่อนะครับก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าเขามีข่าวด้วยใช่ไหมครับ
ไป ค่ะ โซนิคเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการขนส่งโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ 62 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 3 บาท 35 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 58 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 67 สตางค์ค่ะ แต่ว่าโซนิคมีข่าวว่า กวาดมาจิ้น 80% รับฝากตู้คอนเทนเนอร์ ข่าวจากข่าวทันหุ้นค่ะ
ข่าวจากทันหุ้น
ค่ะ
ช่องข่าวอ่ะมันชื่อทันหุ้นไม่ใช่ข่าวทันหุ้นนะ ถ้าข่าวมันจะมีข่าวหุ้นกับทันหุ้น <laughs> ต้องแยกให้ออกแต่ละห้องนะให้เครดิตเข้าไปครับเพราะว่าเขาออกข่าวมาแล้วก็ตามไปนะครับ ตัวต่อไปครับตัวนี้น่าสนใจว่าจะลงมาสุดล็อตแล้วก็มันตีกลับเมื่อวานนะครับก็คือโมโนครับ
ค่ะ โมโน ราคา 1 บาท 50 สตางค์บวก 2 สตางค์ค่ะ เหมือน sideway ทั้งวันเลย
Sideway เพื่อยืนระยะนะครับแล้วก็มี volume ขยายเข้าเก็บทำให้เขาปิดโดดนิดนึงนะครับ ราย1นาทีจะเป็นแบบนี้ครับ นี่แท่งทยอยเข้าเก็บแต่เป็นเมาเล็กๆนะไม่ใช่เจ้าใหญ่นะครับ Time Frame Day ก็คือหล่นลงมาสุดๆแล้วนะครับที่ 1.43 นะครับตรงนี้ หล่นลงมาสุดๆที่ 1.43 แล้วก็ตีกลับขึ้นไป เพื่อพยายามที่จะยืนระยะที่ 1.50 เนาะ
ค่ะ
แบบนี้ก็ลุ้น turn ลุ้น turn around ลุ้น ย้อนกลับไปนะครับสำหรับโมโนครับ
โมโน เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับภาพยนตร์และซีรีส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ 5 ล้านบาทค่ะ
ถ้า P open มาแล้วไปยืนที่ 1.52 ได้นะสำหรับพ่อนะ 152 ได้นะ โมโนลุ้นไปต่อนะ
ค่ะ
ครับ
โมโน แนวรับ 1 บาท 43 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 56 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 67 สตางค์ค่ะ เหมือนเส้น MACD เขากลืนกันอะ
กลืนก็เตรียม
มันอยู่แบบอยู่ ตรงเส้นเดียวกันชิดๆกันใช่
ชิดๆกันใช่ไหม โอเคก็ต้องรอว่าจะมีรายใหญ่เข้าเก็บไหมนะครับถ้ารายใหญ่เข้าเก็บก็ ลุ้นเด้งกลับนะครับเป็นโมโนเป็นค่อนข้างซิ่งนะครับเพื่อนคนไหนที่เข้าไม่ทันก็ไม่แนะนำครับตัวต่อไปวินตัวนี้ก็ซิ่ง
ค่ะ วิน ราคา 1 บาท 41 สตางค์บวก 2 สตางค์ค่ะ
ตัวนี้ก็ sideway นะเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
มันหล่นหลายวันเปิดตลาดแท่งนี้ครับแล้วก็โดดขึ้นไปที่ 1.42 แล้วก็หล่นลงมากรอบล่างจะเป็น 1.38 ถ้าใครเล่นกรอบสั้นๆแบบนี้ก็ได้นะครับล็อต2ล็อตก็เอาแล้วก็คนนี้ขึ้นแท่งนะครับขึ้นแท่งก็อาจจะย่อลงมาก่อนแล้วก็ค่อยไปต่อนะครับสำหรับแต่ว่า volume เข้าไม่เยอะ รายเหนือทีก็จะเป็นแบบนี้ครับมีแท่งเข้าเก็บท้ายตลาดแล้วก็ time frame day ก็ ต่ำสุดอยู่ที่ 1.31 นะตรงนี้นะ ก็คือลงมาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆทยอย ขึ้นมาเป็นทรงสามเหลี่ยม ทรงสามเหลี่ยม
อ๋อทรงสามเหลี่ยม
ทรงสามเหลี่ยมที่แบบ บนกับล่างอย่างเงี้ยก็น่าสนใจครับว่าเขาจะไปยังไงต่อเพราะว่าตัวนี้ Stock Chart List ตัวนี้มันเขียวๆอ่ะ นะครับ
ค่ะ วินเป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายดีอยู่ที่ 4 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 1 บาท 36 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 52 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 65 สตางค์ค่ะ ต่อไปเป็นหุ้น Warrant
ตัวต่อไป หุ้น Warrant ครับติดสแกน2ตัวตัวที่1 NCAP Warrant 1
NCAP Warrant 1 ราคา 1 บาท 4 สตางค์ บวก 22 สตางค์ค่ะ
ตัวนี้มันติดสแกนเราเมื่อวานใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เด้งขึ้นไปแบบ22สตางค์ถ้าเพื่อนตามเราตั้งแต่เมื่อวานก็ ไปก็นั่นนะครับแต่ว่าพอดูถ้าดูทรงแบบนี้นะครับ
ไป
เพราะว่า NCAP Warrant 1เนี่ยพักตัว แล้วก็เสี่ยงหล่นด้วย
ค่ะ
สำหรับพ่อนะ
เพราะว่าหุ้นสามัญเขาก็ยังลงไม่สุดเท่าไหร่
ใช่ไหม
ใช่
ที่ลูกดูใช่ไหม
ค่ะ
พ่อดูแล้วว่ามันตรงนี้มันลงมาสุดที่ 0.96 นะครับแล้วก็ตีกลับไปที่ 1.04 แต่ถ้าดูแบบนี้ก็ วอลลุ่มมันทยอยออกอ่ะ ก็น่าจะหล่นลงมาก่อนแล้วก็แถวแถว96 นี่แหละนะ
ค่ะ
แล้วก็ค่อย ถ้ามี รายใหญ่เข้าก็ไปต่อครับสำหรับ NCAP แต่พ่อมองดูแล้วว่าน่าจะย่อก่อนครับ Time Frame Day ก็เพิ่งลงตลาดเนาะ แบบนี้นะครับ
ค่ะ
ทิ้งไส้ค่อนข้างยาวครับเสี่ยงครับ
NCAP Warrant 1 มี value รายดีอยู่ที่ 100 ล้านบาทค่ะ
โอ้
แนวรับ
เยอะอยู่นะ สำหรับ Warrant นะ
ใช่ แนวรับ 95 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 8 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 15 สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไป
ตัวสุดท้าย
จะสาย BYD Warrant 6 ครับ
BYD Warrant 6 ราคา 6 บาท 65 สตางค์ บวก 55 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาด ขยับนิดนึงนะครับแต่ว่ามาดีดช่วงท้ายนะ ไปที่ 6.70 แล้วหล่นลงมาปิดที่ 6.65 ครับราย1นาทีก็น่าจะคล้ายๆกับหุ้นสามัญของเขาก็คือปิดเขียวนะครับ Time Frame Day ก็ทรงกลับตัวนะครับแบบนี้นะ สำหรับเพื่อนที่ชอบหุ้นสไตล์กลับตัวเขาจะมีแนวต้านสำคัญ Time Frame Day อยู่ที่ 7 บาทนะครับประมาณ 7 บาทนะถ้าเบรก7 บาทได้ก็ ไปต่อครับสำหรับ BYD Warrant 6 ครับ
BYD Warrant 6 มี value รายดีอยู่ที่ 6 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 6 บาท 30 สตางค์ แนวต้าน 6 บาท 70 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 7 บาทถ้วนค่ะ
ครับ
มีหุ้นที่พ่อสนใจก็คือ ROH
ROH ตัวนี้มันจะหลุด cash balance เนี่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ จะหลุด Cash Balance วันที่ 14 กรกฎาคมค่ะ แล้วพ่อก็สนใจ CSET
CSET
เพราะว่ามันเป็นหุ้นทรงกลับตัว
มันมีข่าวเกี่ยวกับCSET มันเป็นหุ้นก่อสร้างป่ะ อันนี้พอมัน
ใช่ ปูนซีเมนต์อะไรประมาณนั้นนะ
ประมาณนี้ป่ะ แล้วก็มีหุ้นติด cash balance ที่เราพูดกันก็คือ TMC
TMC ใช่พูดไปแล้ว
ครับผม TMC จะหลุด cash balance วันที่ 2 สิงหาครับที่เราพูดไปแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันซิ่งจัดเหลือเกิน
ติด T2 เลย
ที่ 2 เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เพราะ
มีข่าวหุ้นบิ๊กล็อตเข้าก็คือกันกุลจำนวน 496 ล้านบาท ซัสโก้ 252 ล้านบาท แล้วก็ทรู 19 ล้านบาทค่ะ
โอเค มีข่าวอะไรอีกไหมลูก
มีข่าวอะไรอีกไม่มีค่ะ
มีข่าวหุ้น warrant เข้าตลาด 2 ตัวนะครับ ในวันที่ 14 นะ ก็คือ
ค่ะ
NVD Warrant 2 แล้วก็ NVD Warrant 3 ครับสำหรับเพื่อนที่สนใจหุ้น Warrant นะครับ โอเค มีข่าวไม่มีข่าวอื่นเนาะ
ไม่มีค่ะ
โอเค หุ้นซิ่งดีไทย โชคดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ออก